นายแพทย์สมชาย โชติปิยวัฒน์เวลา ประวัติการศึกษา ปริญญาแพทยศาสตรบัณฑิต รุ่นที่ 13 คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต เกียรตินิยม สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ อนุมัติบัตรสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว แพทยสภา ประกาศนียบัตรการฝังเข็ม กสท และมหาวิทยาลัยแพทย์จีนเซี่ยงไฮ้ อนุมัติบัตรสาขาเวชศาสตร์ป้องกัน แขนงสุขภาพจิตชุมชน แพทยสภา วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาการจัดการระบบบริหารปฐมภูมิ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงาน แพทย์ประจำโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โฆษกกระทรวงสาธารณสุขด้านการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกลางสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข 21 ตุลาคม ถึง 7 ตุลาคม 2561 นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย 8 ตุลาคม 2561 ถึงปัจจุบัน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น ผลงานด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ผลงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพประชาชน การเปิดโรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งในจังหวัดขอนแก่น เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 การบริหารจัดการผู้ป่วยสำหรับกลุ่มไม่แสดงอาการหรือมีอาการน้อย จะถูกส่งมาที่โรงพยาบาลสนาม การลงพื้นที่ประชาคมและทำความเข้าใจกับคนในชุมชน การปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์และหน่วยงานสนับสนุน รวมทั้งการบริหารจัดการระบบบำบัดน้ำเสียและขยะติดเชื้อ โดยทุกขั้นตอนการปฏิบัติงานนั้น ได้ดำเนินงานตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวด ผลงานด้านการริเริ่มสร้างสรรค์ การเชิญชวนให้คนขอนแก่นมาฉีดวัคซีน ให้มีภูมิคุ้มกันหมู่ โดยแนวคิดการนำศิลปินหมอลำมาเป็นสื่อกลางในการสื่อสาร ได้แก่ คุณแม่ราตรี ศรีวิไล นายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่น คุณสุมิตรศักดิ์ พลล้ำ หัวหน้าคณะระเบียบวาทะศิลป์ โดยบุคลากรของหมอลำรถแห่ที่แสดงจะต้องได้รับวัคซีนครบทุกคน และพื้นที่ตำบลที่แสดงต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยร้อยละ การเป็นผู้นำที่ดี มีการทำงานเป็นทีม และเป็นที่ยอมรับของคนในสังคม ออกเยี่ยมทุกพื้นที่ของหน่วยบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 248 แห่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ 26 แห่ง และโรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่น 26 แห่ง ซึ่งเป็นการประสานพลังร่วมกับคนในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมดังนี้ ร่วมปลูกต้นรวงผึ้งต้นไม้ประจำรัชกาลปัจจุบัน ร่วมพัฒนางานอนามัยสิ่งแวดล้อมในสถานบริการสาธารณสุข ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลก จัดโดยองค์กรสหประชาชาติ การเป็นต้นแบบที่ดีแก่บุคคลและองค์กรอื่น การผลักดันนโยบายสมาร์ทซิตี้ขอนแก่นสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีกิจกรรมดังนี้ อสม.ชวนเดิน หมอชวนวิ่ง สุขกาย ผู้ว่าชวนออก สร้างสุขกำลังกาย ลดป่วยลดตาย เครัน 100 วัน 1 ล้านกิโลเมตร ลิฟวิ่งสุขใจ ดูแลไม่ทอดทิ้งกัน คนขอนแก่น กินดีอยู่ดีมีสุขไม่ทอดทิ้งกัน พัฒนางานอนามัยสิ่งแวดล้อมขององค์กรปกครองท้องถิ่นและชุมชน